ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็พามาดูมันนะวันนี้เข็นอยู่ท้าย ตลาดตาซ่วนนะ วันนี้ก็เป็นทีมงานของคุณนิรันดร์ นี่นะสาลี่กว้างๆเลยชุดนี้ นี่ก็ลงย่ำทางนะ เริ่มย่ำทางกัน มี แซด ที สองคันนะแล้วก็มียันมา สองคัน วันนี้มาด้วยกันสี่คันนะ พื้นที่ขุดก็ประมาณ สี่ห้าไร่ นี่นะคนหัวมันนะ น่าจะเป็นพัน ไม่รู้ว่าจะใช่อีแบมป่ะนะ นี่นะ รถขุดก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รุ่นนี้จะเป็นรุ่นคาน ใบมีดหน้านะยกได้สูง ก็ลงย่ำทางกันก่อนนะ อันนี้ต่อใหม่นะทุกคนสาลี่อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ลองถามเขา กว้างสองเมตรสองเมตรสิบ ยาว สามเมตรยี่สิบหรือยังไงนี่เนี่ยนะเมื่อกี้ลุงน้อยลองถาม นี่นะอีกคันก็กำลัง อีกคันก็เป็นยันมานะ ก็ช่วงนี้ก็ลุงน้อยก็ไม่ค่อยมีเวลานะ นานๆถึงจะได้ออกมาถ่าย ก็ถ้าช่วงทำข้าวโพดทำพริกก็จะเข้าไร่ แต่ส่วนมากนะ คันนู้นยันมาโน่นเป็นท่อ ท่อล่างนะ เมื่อกี้ลุงน้อยก็ไม่ได้ดูนะ อ๋อออกหลังนะทุกคนนะท่อออกหลัง ออม ท่อรอดนะทุกคนคันนู้นนะ เสียงใหญ่ๆเสียงทุ้มๆเลยนะ ก็หัวก็ หัวมันนะถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยนะ ก็เก็บหัวหัวนะทุกคนเก็บ หัวหัวที่ของขวางให้ให้รถมีน้ำหนักด้วย แล้วก็ย่ำทางกัน นี่นะคันนี้ เนี่ยเสียงตุ้มๆเลยนะ นี่นะเป็นท่อ ท่อออกหลังนะ